สวัสดีค่ะ นี่คือรายการสดประกาศรางวัลสลากกินแบ่ง แต่หนูไม่แบ่งนะคะ ประจำวันที่หนึ่ง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ และวันนี้เราจะมาประกาศเลขท้ายสามตัว ซึ่งมีรางวัลเดียวนะคะ ประจำงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ โอเคนะคะ งั้นเรามาพร้อมแล้วนะคะ ขอเรียนเชิญ นางนพมาศประจำ เดือนพฤศจิกายน เด็กหญิงณัฐวราวงศ์นพวิทย์ ค่ะ
ตอนนี้ เลขที่หนึ่ง ได้แก่หมายเลข เจ็ด หมายเลขเจ็ด ต่อไป ขอเชิญ คุณธนวิทย์ ได้มาเสี่ยงจับลูกบอลหลักที่สอง ซึ่ง จะเป็นรางวัลที่สามซึ่งมีรางวัลเดียว ขอเชิญคุณธนวิทย์มาเสี่ยงจับลูกบอลหลักที่สองค่ะ
จากนั้นจะหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลให้ลูกบอลหมายเลขคละกันอีกครั้งค่ะ
ขณะนี้ คุณธนวิทย์ก็ได้ทำการเสี่ยงจับลูกบอลหลักที่สอง ซึ่งจะเป็นเลขใดนั้น เดี๋ยวทางนพมาศเราจะเป็นผู้เปิดเลขนะครับ ประจำหลักที่สองได้แก่หมายเลข หมายเลข หก นะครับ หลักที่สองได้แก่หมายเลขหก นะครับ อ๋อขณะนี้มีทาง ผู้ชมได้ให้เราได้เขย่าท้องนิดนึงโอเค ต่อไปขอเรียนเชิญคุณทันภัทราวงศ์นพวิทย์มาเสี่ยงจับลูกบอลหมายเลขที่สามหลักที่สาม โอ้โห นางนพมาศเราก็ได้เอ่อตอนที่เป็นตัวแทนจากหมู่บ้านเดอะวิลล่ารัตนทิเบศ ครับเอ่อตอนนี้คุณณัฐรันก็ได้ทำการเสี่ยงจับลูกบอลหลักที่สามนะครับซึ่งหมายเลขที่สามเป็นหมายเลขสุดท้าย อ่า ได้แก่หมายเลข แปด นะครับ ตอนนี้เราก็ได้ออกรางวัลเป็นครบทั้งสามตัวเลขแล้ว รางวัลเลขที่สามประจำงวดที่หนึ่ง ประจำเดือนพฤศจิกายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสามได้แก่หมายเลข
เจ็ด หก แปด ค่ะ หรือ หก เจ็ด แปด ค่ะ
ใครถูกโต๊ดกรุณารายงานที่เด็กหญิงณัฐวรันเลยนะครับ
ตอนนี้หนูขอลาไปตัวไปก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวหนูจะต้องไปกินชาบูค่ะ เพราะว่าหนูได้รางวัลนางนพมาศค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ